สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกผมวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่มันสำปะหลังอำเภอโนนสะอาดครับ ผมสิริเทพสิริวัลหอม เรียกผมว่าหวย แต่อย่าไปซื้อนะ วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกผมชื่อหวยเป็นประธานแปลงใหญ่มันสำปะหลัง เราทำกันที่นี่มีสมาชิกเริ่มต้นที่ สามสิบ คน สามร้อยห้าสิบ ไร่ แต่ผ่านมา สาม ปีตอนนี้มีสมาชิก สองร้อย กว่าคนแล้วครับ มีพื้นที่ทำการอยู่ สองพันเก้าร้อย ไร่ ปีกายนี้เราก็ส่งมันเข้าที่โรงงาน ได้รู้จักกับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่าน จึงนำมาซึ่งเอาเราไปเล่าวิกฤตให้ฟังปัญหาเรื่องความยากจนความเป็นอยู่ของกลุ่มสมาชิก ก็ทำให้เจอวิกฤตหลาย ๆ อย่างมาหาทางออกร่วมกัน ออกร่วมกันแล้วมาจบที่ทำยังไงเราจะอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน ผมและเพื่อนกรรมการก็เข้าหาที่ปรึกษาหลาย ๆ ฝ่าย โดยเฉพาะทางทีมไทยวา ก็เลยมาร่วมกันทำโครงการหลาย ๆ อย่าง ครั้งเมื่อปีกายนี้ก็ทำ เอส เอ ไอ เป็นโครงการระดับโลก ในการสร้างความยั่งยืนให้เกษตรกร และพวกผมก็โชคดีได้เป็น Silver Level ก็คือได้เหรียญเงินมารางวัลเป็นเกรดเหรียญเงิน พอดีมาปีนี้ในเรื่องของโลกร้อนกำลังมาเป็นเทรนด์ที่พ่อค้าต่างชาติเขาสนใจถ้าใครไม่ทำร่วมกันก็ค้าขายยากก็มาถึงมาถึงโครงการใหม่ก็คือเราจะทำคาร์บอนเครดิตจากมันสำปะหลัง และปีหน้านี้เราคิดว่าผลลัพธ์น่าจะออกมาแล้วครับผมเป็นการใช้พืชอายุสั้น แต่เราจะทำการพิสูจน์วิเคราะห์วิจัยว่าเขาจะลดปริมาณแก๊สที่เป็นส่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเป็นแก๊สเรือนกระจกได้มากน้อยเท่าไหร่ครับผม
ที่บอกว่าประสบปัญหาประสบปัญหาอะไรคะแล้วก็ไทยวาเข้ามาช่วยเราอย่างไรบ้าง
อ๋อครับปัญหานี่มันมีอยู่มันมีระดับอ่ามีมีอยู่สองระดับปัญหาระดับต้นๆก็คือปัญหาอาชีพเกษตรกรมันหาที่ขายยากมันไม่มีคู่ค้าที่เป็นมืออาชีพและต้องการทำงานร่วมกันแบบเชิงระยะยาวๆโครงสร้างที่แน่นอนพอมาเจอไทยวาเนี่ยเราก็เลยไปคุยเลยว่าเราไม่อยากจะขายแล้วกลับบ้านขายแล้วกลับบ้านทำอะไรได้ไหมนี่คือเป็นที่มาของการมองหาทางออกจนไปสู่การแก้ปัญหาคือฝ่ายเกษตรกรเองจะต้องพัฒนาคุณภาพสินค้าหัวมันสำปะหลังฝ่ายโรงงานเองก็ต้องหา option ที่จะมาบวกราคาได้ไหมหรือว่ามีเป็น benefit อย่างอื่นๆที่จะช่วยลูกหลานช่วยการ train ช่วยการใช้สารหลายๆอย่างไทยวาเข้ามาแม้กระทั่งเครื่องไม้เครื่องมือตอนนี้พวกเราเองมีลานรวบรวมผลผลิตสาม สามแห่ง ก็เพราะความร่วมมือจากไทยวานี่ครับแล้วเราคิดว่ามันก็จะกระจายต่อไปเรื่อยๆ จากสามตำบลไปเป็นหกตำบลอำเภอผมมีหกตำบล เพราะฉะนั้นเราเริ่มจากวิกฤตก็มาหาทางออก แต่ว่าขณะที่เราหาทางออกอยู่กับ เพื่อนสมาชิกกรรมการและไทยวาโลกใบนี้ก็ต้องการทางออกเช่นกัน พวกผมก็เลยมามองว่าทำยังไงเราจะทำพร้อมกันได้เลย ก็มาจบที่ความยั่งยืน ซึ่งมันไปล้อนโยบายของภาครัฐด้วย บี ซี จี ของที่เขาทำกันอยู่ แล้วก็เรื่องของอ่า carbon emission ก็คือแก๊สที่เป็นเรือนกระจก ซึ่งอันนี้ก็ไป มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจ ของฝั่งขายแป้งไปทางต่างประเทศ ซึ่งพวกผมเองเป็นหลังบ้านก็จะทำพวกนี้ขึ้นมาเพื่อจะ จัดการเรื่อง แก๊สเรื่องอะไร แต่ว่ามันต้องอาศัยผู้ช่วยหลายทาง ซึ่งตอนนี้ ทางอาจารย์มหาลัยทางไทยวาก็กลับมาให้ความรู้ให้ข้อคิดให้เรียนแล้วก็พาทำหลาย ๆ อย่าง หวังว่า ไม่นานแล้วครับ น่าจะได้ผลลัพธ์ตรงนี้ครับผม ใครมีอะไรจะถามอีกไหมครับ
ที่บอกว่าเอ่อลดก๊าซคาร์บอนนะคะยังไงบ้างอะคะเห็นเมื่อเช้าอาจารย์แจ้ใช่ไหมที่บอกว่าใช้
อ๋อ
เหมือนมีจากฟิล์มคลุมดินที่ผลิตมาจากมันสำปะหลังแล้วก็ย่อยสลายได้ในธรรมชาติเนี่ย
ลดแก๊สนี่มีหลายมิตินะครับ คือคือเราต้องเข้าใจโจทย์ก่อนว่าอาชีพพวกผม ไม่ใช่ปลูกป่าอย่างขนาดใหญ่เป็นอาชีพปลูกไม้ครอบที่ประมาณปีเดียวอายุไม่ถึงปี การลดแก๊สเรือนกระจกของเกษตรกรที่ทำพืชพืชเขาเรียกพืชพืชเศรษฐกิจพวกนี้อย่างอ้อยมันเนี่ยก็คือหนึ่งคุณจะต้องไม่ปล่อย แก๊สที่มาจากปุ๋ยยูเรียมากเกินไป ซึ่งตัวนี้เป็นอันตรายมากสองซาก by-product จากโรงงานหรือว่าผลผลิตอยู่ในไร่นาสวนนี่เป็นลำเป็นใบเป็นอะไร ทำยังไงจะให้เขาไม่สร้างแก๊สมีเทน มีวิธีการแบบไหนมี จัดการกันยังไง ใช้ระยะเวลาเร็วขึ้นได้ไหม อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แล้วระดับหนึ่งก็คือระดับ ทั่วโลกก็คือ ถ้าเราไม่มีมาตรฐานอะไรเลยยืนยันถึงผมจะทำดียังไงกับเพื่อนผมที่อยู่ข้างๆก็ไม่มีใครรับรอง เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับไปหาที่ปรึกษาใหม่ว่าใครองค์การไหนจะมารับรองผลนี้ ถ้ารับรองผลนี้ได้ พวกผมก็จะได้ มาตรฐานบางอย่าง ผมยังไม่รู้นะวันนี้ยังไม่รู้หรอกว่าจะได้มาตรฐานอะไรแต่หวังว่าวันหนึ่งพวกผมจะก้าวข้ามไปได้มาตรฐานสักอย่างมา และจะเอามาตรฐานนั้นไปโชว์กับคนทั่วโลกได้ว่าเออเกษตรกรที่จังหวัดอุดรอำเภอโนนสะอาด ก็ตั้งใจที่จะช่วยโลกใบนี้เหมือนกัน ไม่ใช่สักแต่ว่าจะมาทำอาชีพแล้วก็ปล่อยไป อันนี้ก็คือภาพใหญ่ครับ
และในแง่ผลผลิต
แง่ผลผลิตเอาจริง ๆ เลยตอนนี้มามาได้มาได้ผมว่าผลผลิตมาถูกทาง เราเริ่มต้นที่หนึ่งไร่สามตันมันสำปะหลังต่อผลผลิตชาวบ้านเฉลี่ยสามตัน วันนี้ เมื่อ ฤดูการขุดที่แล้วนี่คนที่เก่งที่สุดไม่มีระบบน้ำเลยนี่ได้แปดตันต่อไร่ห่างจากเราไปไม่กี่ร้อยเมตรเองแปลงนี้เอง แล้วทั่วไปเดี๋ยวนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ห้าตัน ห้าจุดห้า ตันถึงหกตันต่อไร่ ก็ถือว่ามาเยอะครับได้ได้ได้เพิ่มผลผลิตขึ้นมาในระดับที่ว่าน่าพอใจสำหรับกลุ่ม แต่ไม่ใช่เป้าหมาย เป้าหมายของพวกผมตั้งไว้คือ สิบ ตันต่อไร่ สำหรับชาวบ้านทำ และถ้าเป็นระบบน้ำที่ว่ามีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาจะต้องยืนอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ตันต่อไร่ เนื่องจากว่าพื้นที่เกษตรไม่สามารถเพิ่มขึ้น แต่ประชากรโลกเพิ่มขึ้นทุกวัน เราจะทำยังไงถึงจะให้พื้นที่เท่าเดิมและผลิตมากขึ้น ก็เป็นไอเดียร่วมกันอีกแหละครับว่าเราจะมาทำยังไงว่าจะใช้อะไรบ้างเอามาทำพวกนี้ให้ได้ กลุ่มผมพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะเปิดใจรับรู้สิ่งใหม่ๆ ขณะเดียวกันเราก็จะไม่ทิ้งสิ่งเดิมๆก็คือความเป็นอยู่ของชุมชน ไม่ใช่ทำเฉพาะอาชีพมันอาชีพอื่นก็ทำแต่ชุมชนก็คือสังคมที่มีญาติพี่น้องลูกหลานอยู่ด้วยกัน ต้องอยู่ให้ได้ ท่ามกลางกระแสโลกแบบนี้ครับ
ไทวาเข้ามามีแต่สิ่ง ดีๆ เป็นเพื่อนเดินร่วมทางที่ดีอย่างนั้น
อ่าสิ่งไม่ดีก็มีนะครับ
เอาเลยเอาเยอะ
เขาเคยบอกอยู่ว่าให้ไปซื้อตัวนี้นะแล้วรถไปเฉี่ยวอะไรมาไม่เคยถูกเลย อันนี้ก็คือสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออจริงๆฮะ
จริงๆแล้วดีครับเอาเอาอย่างนี้เอาพูดตรงๆเลยก็คือไทยวามาเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงที่ดีมาก
ครับ
พวกผมเนี่ยเอาจริงๆอาจจะเป็นกลุ่มที่โชคดีนะ เพราะว่าเป็นเกษตรกรที่มีโอกาสได้คบกับคนที่มีความรู้ มีความเชี่ยวชาญ แล้วเป็นคนที่ทำอาชีพนี้จริงๆอาชีพแป้งมันเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นเป็นกำไรให้กลุ่ม ถามว่าดีที่สุดไหมสำหรับผู้ผมก็ดีครับดีที่สุดในระดับวันนี้แต่เรายังมีพื้นที่ว่างอีกเยอะที่จะทำงานร่วมกันไม่ว่าจะกับไทยวาหรือกับภาครัฐซึ่งพวกผมเองต้องทำภาคคู่กันกับสามฝ่ายก็คือตัวเกษตรกรอย่างพวกผมไทยวาแล้วก็รัฐบาล เราจะอยู่ร่วมกันอย่างนี้ให้ได้ถามว่ามาถึงวันนี้ดีไหมดีครับแต่ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะที่จะสามารถทำให้ดีกว่านี้ได้ครับผม
สองพันไร่นี่ครอบคลุมเกษตรกรทั้งหมดเกี่ยวกับมันที่นี่
ไม่ครับอำเภอผมปลูกมันเอาที่ลงทะเบียนไว้ ห้าหมื่นห้าพัน ไร่ ครับเป็นนิดเดียว เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราจะทำให้ได้สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะมากกว่านี้แต่ว่าผลผลิตรวมๆพวกผมก็ยังอยู่ในเพิ่งจะเริ่มต้นเพราะว่าใช้เวลารวมกลุ่มกันแบบนี้สามปีเมื่อก่อนเราต่างคนต่างทำ เราไม่เคยรู้จักกับใครเราไม่เคยคุยกันปัญหาที่เกิดขึ้นเรามีแต่รวมตัวกันเพื่อที่จะเอาผลผลิตไปขายตรงไหนแพงแค่นั้นเองแต่มาตอนหลังเราต้องมองไม่ใช่ที่แพงอย่างเดียวยั่งยืนด้วย
อันนี้คือเป็นแปลงตัวอย่าง หรือว่า
ไม่ใช่แปลงตัวอย่างครับแปลงจริงๆเลยครับเป็นแต่ว่าเป็นกลุ่มที่ในจังหวัดอุดรเนี่ยกลุ่มพวกผมเป็นกลุ่มแรกๆที่เข้ามาทำงานร่วมกับโรงงานโดยตรง ตอนนี้ก็เริ่มมีหลายกลุ่มสนใจมีหลายโรงแป้งที่สนใจจะทำแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเริ่มกันยังไงแต่ที่นี่เราเรามาเป็นรูปแบบเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น จากความเชื่อเดี๋ยวนี้ก็มาใช้วิทยาศาสตร์มาใช้หลักการ
ร่วมกันมากี่ปีแล้วคะ
สามปีครับครับ
ก่อนนะก่อนหน้านั้นคือได้สามตันต่อไร่ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ก็คือเพิ่มเป็น
ใช่ครับ ตอนนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า ตันครับห้าตัน ห้าจุดห้า ตันต่อไร่ครับ
พอจะแชร์ได้ไหมมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เพิ่มขึ้นเท่าตัว
ปัจจัยง่ายๆเลยก็คือเมื่อก่อนดินปลูกป่าดินที่เราถางป่าใหม่ๆปลูกอะไรก็งามหมด พอเราใช้มาที่นี่เป็นพื้นที่ปลูกอ้อย ถ้าไม่อ้อยก็กลับมาปลูกมัน ถ้าไม่มันก็กลับไปปลูกอ้อย มียางพาราอย่างที่เราอยู่นี่นิดหน่อยไม่มาก ปัจจัยที่จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเลยทำให้ดินกลับไปสู่ดินธรรมชาติให้มากที่สุด แล้วคราวนี้ทำไมถึงต้องทำงานกับโรงงาน โรงงานก็คือเรามีผลผลิต ตอนนี้เศษซากวัสดุจากการประกอบอาชีพไม่ได้อยู่ที่กองดินที่พวกผมแล้วนะครับ ไปอยู่ที่โรงงาน อย่างเช่นเปลือก อย่างเช่นราก อย่างเช่นดิน อย่างเช่นหลาย ๆ อย่างกากแป้ง ถ้าเราเอาสิ่งเหล่านั้นกลับมาที่สวนได้ โดยไม่ผ่านขั้นตอนเลยก็คือแค่เทไว้เฉยๆใช้เวลานาน งามไหมงามครับ แต่ถ้ามีคนที่รู้มาจัดการโดยใช้พวกจุลินทรีย์พวกบางอย่างที่เร่งปฏิกิริยาเร่งเวลาให้เร็วขึ้น มันก็จะมีประโยชน์ต่อโลกใบนี้ด้วยคือไม่มีโอกาสที่จะปล่อยแก๊สอะไรขึ้นไปนานมาก ใช้เวลาแค่สองอาทิตย์เราก็สามารถนำขยะที่เป็นของเป็นเวสของโรงงานกลับมาที่สวน แล้วก็เป็นปุ๋ยเพิ่มมูลค่าได้ ก็นี่แหละครับคือมันเป็นวงจรของความยั่งยืน สิ่งที่เหลือใช้เอากลับมาทำประโยชน์ สิ่งที่เป็นประโยชน์กลับไปลงสู่ดิน พอดินกลับมาเป็นสภาพที่มีอ่าเขาเรียกอะไรอ่าแร่ธาตุอินทรีย์วัตถุอินทรีย์วัตถุสูงสูง organic matter นี่ก็คือมีมากขึ้นมากขึ้นนี่มันก็จะทำให้การทำอาชีพนี้ง่ายขึ้น
พี่หวยทำยังไงคะในการที่จะไปชวนกลุ่มเนี่ยเปลี่ยนจากความเชื่อมาเชื่อในวิทยาศาสตร์ ยากไหมในการไปชวน
ชวนไม่ได้ชวนหรอกครับ เป็นภาพสร้างมากกว่าภาพตัวอย่าง อย่างเช่นของท่านอาจารย์เนี่ยอดีตเป็นผอโรงเรียนเก่า มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ พอมาพอเกษียณก็อาศัย connection ที่มีความสัมพันธ์ที่มีกับลูกศิษย์เอามาทำถามว่าเชื่อไหม เขาเชื่อจากการเห็นด้วยตาครับ การไปนั่งอบรมในห้องเรียนมันก็มีส่วน แต่ว่ามันไม่มากเท่าที่เห็นจริง อย่างวันนี้เราไปเห็นมันบางกอที่มีน้ำหนักตั้ง ยี่สิบ กิโล ยี่สิบ กว่ากิโล เชื่อไหมว่าเกิดขึ้นได้ ก็ต้องเชื่อครับ แต่ว่าพวกผมก็คาดหวังว่าวันหนึ่งกลุ่มจะไปให้ถึงจุดนั้นเร็วที่สุด เร็วที่สุด เพราะว่าถ้าช้าคนอื่นเขาก็เดินล่วงหน้าไป
คือยี่สิบกิโลที่เกิดจากการใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย
จริงๆแล้วทุกวันนี้
กิโลที่ต้องแบบ
ใช่วิทยาศาสตร์ล้วนๆแล้วครับ
ใช้ปุ๋ย
ไม่มีไม่มีความเชื่ออื่นแล้วทุกวันนี้ต้องอยู่บนวิทยาศาสตร์ล้วนๆแล้วครับ
ไทยวาบอกให้ทำไทยวาว่าคุณทำนี้คุณทำนี้คุณทำนี้ไทยวาบอกให้ทำสิบอย่างทำได้กี่อย่าง
ไทยวาบอกให้ทำสิบอย่างไม่ทำสักอย่างตอนแรก เพราะอะไรต้องเอามาวิเคราะห์ก่อนลองดูก่อนเล็กๆน้อยๆถ้ามันดูแล้วผ่านดูแล้วดี ดูแล้วไปได้อย่างเช่นไทยวาบอกจะพาทำปุ๋ยหมักเราเราจริงๆเราก็มีหน่วยงานอื่นมาสนับสนุนการทำปุ๋ยหมักอยู่แล้ว แต่บังเอิญอ่าไทยวาอาจจะมีอาจารย์ไปให้นักวิจัยบางคณะทำจุลินทรีย์บางชนิดที่มันสามารถกระชับเวลาเร่งเวลาล่นระยะเวลาในการกรอง อันนี้พอเห็นผลแล้วพวกผมก็ลองทำดูก่อนนะไม่ได้ให้หลอกมาปุ๋ยที่เคยทำก็ทำไป อันใหม่ก็ทำพอมันได้ผลจริงเอาไปลองใส่ดู อันนี้คือเชื่อไปแล้วก็ทำไปด้วย เราไม่หลับหูหลับตาเชื่อใครทั้งนั้นครับ แม้กระทั่งตัวเอง เพราะว่าเมื่อก่อนเคยทำอย่างนี้มาแล้ว เคยประเภทเข้าฝันแล้วก็มาทำมันไม่ได้ พอมาถึงวันนี้อาจจะมีคนเก่งกว่าไทยวะแต่เรายังไม่เจอ แต่ณวันนี้ผมว่าเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีทำด้วยกันได้ แต่ว่าที่บอกให้ทำสิบอย่างนี่ ส่วนหนึ่งเราเราฟังมาก่อนครับ เราไม่ปฏิเสธหรอกเอาจริง ๆ
แล้วตอนนี้ได้กี่อย่าง
แต่ว่าเราทำ ตอนนี้ไทยวาพาทำปุ๋ยหมักทำได้ ไทยวาพาทำมันสะอาด ตอนนี้เราอยู่ในผมว่าไปถึงขั้นกลางๆแล้วทำได้ร่วมกัน คนเข้าใจเยอะขึ้น คือที่บอกมาทำหมดครับ แต่ยังไม่ได้ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ในสมาชิก อย่าลืมว่าพวกผมเป็นเกษตรกรที่มาจากหลากหลายมาก พวกผมไม่ได้ qualify ที่จะมาเป็นเกษตรกรนะครับ บางคนตกงาน บางคนมีที่ดินเป็นมรดก บางคนก็มาจากหลากหลาย แล้วก็มารวมตัวกันเป็นเกษตรกร เพราะฉะนั้นที่มาเนี่ยเป็นเป็นเหตุผลสำคัญมากทำไมเกษตรกรถึงเดินได้ช้าในบางโอกาสทำไมเกษตรกรบางคนไปได้เร็วมาก ก็เหมือนอาชีพอื่นๆ บางคนเก่งมากมาถึงแป๊บเดียว แต่บางคนไปต้วมเตี้ยมก็เหมือนกัน แต่ขณะที่ต้วมเตี้ยมเราก็ต้องดึงกับเขาไปเพราะเขาก็คือญาติพี่น้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นลุงป้าน้าอาของกลุ่ม เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับคำว่าอยู่ด้วยกันนั่นแหละ บางคนช้าก็ค่อยๆดัน แต่คนที่ไปเร็วต้องรีบครับ เพราะโลกใบนี้หมุนเร็วมากครับ
นอกจากไทยวาแล้วมีมีพันธมิตร
มีครับจริงๆแล้วการพันธมิตรเนี่ยน่าจะเป็นคำที่ภาครัฐมาดันให้ผลักดันให้เกิดก็คือ เอ็ม โอ ยู กับหลายๆโรงงาน ที่อุดรนี่จะมีโรงแป้งอยู่ใกล้ๆผมมีแปดโรง บางโรงก็มีรูปธรรมขึ้นมาชัดเจนว่าอยากจะทำ บางโรงงานพวกผมไปนั่งคุยด้วยก็เป็นโครงการแต่ยังไม่ออกมาเป็นรูปธรรม บางโรงงานก็บอกไม่รู้ยังไม่รู้จักเลย มันก็อยู่ที่ความพร้อมของของของเจ้าของ ผู้ใหญ่ในโรงงานนั้นๆแต่ละคนจะมีวิ มีวิสัยทัศน์ที่มองออกมายังไง อย่างกลุ่มพวกผมนี่ไปทำ เอ็ม โอ ยู ไว้ห้าแห่ง ห้าโรงงานห้าโรงแป้ง ที่ได้ทำร่วมกันจริงๆณวันนี้ก็มีหนึ่งครับอันนี้เป็นเรื่องจริง คนอื่นก็เข้ามาอยู่มาคุยแต่ยังไม่ได้ทำแค่มาคุยคุยด้วย แต่ยังไม่ร่วมหอลงลงก็ยังไม่ถือว่าเป็นขั้นสำเร็จ
และ
แต่ผมก็หวังว่าวันหนึ่งคนที่อยู่ใกล้โรงแป้งจุดทุกจุดก็น่าจะทำโครงการคล้ายๆกันเพราะเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย
แล้วมีวิสาหกิจชุมชนอื่นที่เขาปลูกมันในในย่านนี้มาดูงานเรา
อ่ามีครับมีวิสาหกิจชุมชนที่ทำแปลงมัน มาดูลักษณะทำปุ๋ยยังไง อ่าขายมันนี่ขายยังไงไปต่อรองไงตอนนี้เราสร้างแปลงใหญ่ขึ้นอีกแปลงหนึ่ง เป็นแปลงน้องใหม่ของโนนสะอาดเนี่ยของอำเภอเราขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทำคอนเซปต์เดียวกันแต่อาจจะแตกต่างไปที่โรงแป้งอื่นโดยพวกผมก็เป็นพี่เลี้ยงไปติดต่อไปคุยด้วยกันไปสร้างเครือข่ายไปสร้าง เขาเรียกว่ายังไงล่ะข้อข้อระเบียบการตกลงข้อตกลงนั่นนี่นู่นเพื่อให้มันเกิดขึ้นให้เกษตรกรท่านอื่นได้มีโอกาสทำเหมือนกันครับผม
แล้วในแง่รายได้ล่ะคะสามปีที่ทำกันมาเพิ่มยังไงบ้าง
ถ้ามองคือเกษตรกรนี่ภาพรวมติดลบนะครับรายได้ เพราะว่ามันมันมีรายจ่ายเยอะมาก แต่ถ้าจะมองเฉพาะอาชีพทำมันเนี่ยปีกายนี่มันนี่คือยุคทองเลยนะ พวกผมได้สามบาทกว่าๆแล้วก็บวกที่โรงงานให้พิเศษ เพราะว่าทำร่วมกันมันก็จะมีโบนัสอ่าต่อกิโลโบนัสต่อเที่ยว อันนี้เป็นส่วนพิเศษซึ่งกลุ่มอื่นเขาไม่ได้ แต่ว่าถ้าจะมองภาพรวมๆเลยนี่ทุกคนที่ปลูกมันปีกายนี้ขอให้มันมีแป้งเป็นยุคทองดีมาก แต่เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นไงนี่คือจุดที่เราจะต้องมาสร้างความยั่งยืนในด้านอื่นๆ ไม่ใช่รอแต่ราคาอย่างเดียว ผมว่าราคามันอาจจะลงบ้าง แต่ถ้าเราขยับผลิตผลผลิตขึ้นไปที่สิบตันขึ้นทุกคนเนี่ยถูกบ้างก็ไม่เป็นไรเราก็ยังพออยู่ได้
คือสามบาทใช่ไหมคะที่ที่หวยบอก
เมื่อวานนี้สามบาทแปดสิบ สามบาทเจ็ดสิบ
สามบาทแปดสิบก่อนหน้านี้อะคะ
นะ
เป็นมันแห้งหรือมันสดคะ
มันสดครับก่อนหน้านี้ก็สองบาทห้าสิบอ่ามีเนี่ยตอนนี้ถือว่าหนักเลยสำหรับเกษตรกรบาทแปดสิบบาทหกสิบคือต้นทุนพวกผมผลิตมันออกจากสวนในบาทหกสิบสองสตางค์ต่อกิโลนี่นี่คือต้นทุนที่เป็นวิทยาศาสตร์เลยบาทหกสิบสองและถ้าเราขายได้มากกว่าหนึ่งบาทหกสิบสองสตางค์เราถึงจะเริ่มนับเป็นกำไร
มัน
จะมากจะน้อย
รวมค่าขนส่งแล้ว
อันนี้เน็ตเลยครับเป็นเป็นคอสจริงๆของการผลิตมันหนึ่งกิโลแต่มันจะมีตัวแปรก็คือปริมาณ
ค่ะ
แป้งเปอร์เซ็นต์
ไม่ปริมาณเปอร์เซ็นต์แป้งแล้วก็ปริมาณน้ำหนักที่ต่อไร่ สมมติว่ามันมันถูกแต่ผลิตได้เยอะ แล้วมีที่ขายมันก็พอเลี้ยงตัวเองไปได้ วันหนึ่งถ้าแป้งมันขึ้น พวกผมผลิตได้เยอะก็ยิ่งดีขึ้นไปอีก นี่นี่คือ fact factor จริงๆของเกษตรกรครับ แล้วเบื้องหลังพวกผมก็คือมีลูกกำลังเรียนอยู่กี่คน มีคนป่วยติดเตียงไหมเอออันนี้ก็ดีนะไทยวามีโครงการพวกอย่างนี้ด้วยนะอ่าเมื่อกี้เนี่ยก็ทำโครงการ sustain กันมา ก็มีส่งเสริมให้มีการศึกษาพื้นฐานเด็กด้วย แล้วก็เข้าไปดูที่คนแก่คนสูงอายุ จัดการยังไงเข้าไปศึกษาปัญหา ตอนนี้รูปแบบยังไม่ออกมาชัด แต่ที่ชัดเลยก็คือมาช่วยทำบ้านคนคนอนาถาคนยากจนที่เขาไม่มีโอกาสที่จะสร้างบ้านตัวเอง อันนี้ก็มา อันนี้โรงเรียนก็มาช่วยเหลือชุมชนก็มาแล้ว แต่ตอนนี้ยังช่วยเหลือราคามันนี่เลยยังอยากได้เพิ่มอยู่ครับผม
แล้วสมมุติว่าถ้าไม่มีไทยวาเข้ามาในสามปีนี้ เราจะเอ่อเดินมาได้รุ่งโรจน์ขนาดนี้ไหมถ้าไม่มีเขา
เอ่อผมไม่กล้าตอบตรงๆนะไอ้ตรงนี้เพราะว่าจริงๆแล้วด้วยความเป็นมนุษย์ ไม่มีใครยอมให้ตัวเองสูญพันธุ์หรอกก็ต้องดิ้นรนแต่ว่าจะดีแค่ไหน อาจจะดีกว่า หรืออาจจะไม่ดีเท่า อันนี้ผมไม่กล้าตอบ เพราะว่าการการันตีแบบนั้นเนี่ยมันมันมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง สมมุติมีสงครามไหมล่ะทั้งโลกนี้ราคาแป้งเป็นยังไง ตลาดข้างนอกข้างในเป็นยังไง คู่แข่งพวกผมคือใคร บางทีในพื้นที่ก็มีคู่แข่งกันเอง ทั้งตลาดอย่างที่เมืองไทยเราเป็นก็ปัญหาเยอะๆมากก็คือปัญหาซึ่งไม่ใช่อยู่ในกฎที่เราเรียนรู้กันเลย อย่างเช่นอ่าอยู่ดีๆมีใครก็ไม่รู้โผล่มาซื้อราคาแพงๆจนผมเดาว่าไม่ใช่เงินมาซื้อมัน ก็มาอันนี้ก็เป็นปัญหาให้กลุ่ม เราแก้ไม่ได้
ขายไหมคะ
ทำไมจะเหลือเลยครับ สมมติว่าอยู่ดีๆมันวันนี้วันละบาทแปดสิบมีคนมาให้สองบาทห้าสิบกรรมการยังไปเลยครับ แต่ว่ามันไม่ยั่งยืน เขาจะมาซื้อวันเดียวแล้วเขาหายไปเลย บางทีเขาต้องการเอาเงินส่วนนั้นเข้าสู่ระบบ หรือออกมา อันนี้ภาษาชาวบ้านก็เยอะแยะเอามาฟอกเอามาล้างเอามาซัก เราเราไม่มีหลักฐานพูดอะไรไปก็แค่พูด ผมอาจจะพูดผ่านสื่อ แต่ผมก็ยังไม่มีหลักฐานอยู่ดี อาจจะถูกอย่างที่เขาพูดก็ได้ อาจจะไม่ถูกก็ได้ อันนี้คือปัจจัยข้างๆคูๆเป็นปัจจัยที่เติมมาทุกวันในอาชีพเกษตรกร เบื้องหลังอีกก็คือไปเจอกับสภาพการค้าซึ่งเรามีคู่แข่งในพื้นที่มาจากทางไกลเขาต้องการมันเยอะเขาก็ซื้อแข่ง อันนี้เป็นเป็นเป็นสัจธรรมของการเข้าไปอยู่ถนนการค้า พวกผมจากเกษตรกรมาวันนี้ก็ต้องเรียนรู้ด้วยว่าผลิตยังไงขายแบบไหนด้วย ไม่มีโอกาสที่จะมาอ่ามาต่อรองว่าขอเวลาสักสองปีนะเดี๋ยวจะขึ้นมาเป็นมืออาชีพไม่มีหรอกครับพอเดินเข้ามาก้าวแรกก็เจอเลย ก็อาศัยต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ผมก็ไปศึกษากับไปแอบกระซิบคนโน้นคนนี้คุณก็ไก่ขอไข่จากบริษัทไทยวาบ้างบริษัทซื้อยังไงขายยังไงทำไมผมซื้อไปแล้วมันขาดทุนทำไมคนนี้ซื้อไปแล้วเขามีกำไร ก็เริ่มมีคนมาอธิบายอ๋อเริ่มเข้าใจหลายๆอย่าง รูปแบบการค้าครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมหวังมากว่าเกษตรกรไทยวันหนึ่งต้องเป็นอย่างนี้ ต้องเป็นคนที่พร้อมที่แข่งกับใครก็ได้ในโลกใบนี้ หมายความว่าค้าเป็นซื้อเป็นผลิตเป็น นั่นคือเกษตรกร แต่ทุกวันนี้เรายังเป็นเกษตร แล้วก็ไปตะกอนอยู่ <laughs> ก็ยัง
ยังเว้นวรรคอยู่
ยังเว้นวรรคไว้ไกลๆด้วยนะครับ
พี่ผู้หมวยผมขอนิดนึงครับพี่ผมผมอยากจะขอให้พี่ลองแยกแยะให้ฟังนิดนึงว่าต้นทุนต่อไร่น่ะมันมีค่าอะไรบ้างพี่
ก็คือ ครับ โอเค ต้นทุนต่อไร่ทำมันเนี่ยก็มีอยู่อ่าสามสี่กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มค่าเครื่องจักร อย่างเช่นรถไถ รถปลูก รถขนจากสวนไปสู่ลานรวบรวม กลุ่มที่สองกลุ่มแรงงาน อย่างเช่นอ่ากลุ่มจัดการวัชพืช ไม่ว่าจะเป็นฉีดยาหรือดายหญ้าขุดต้องใช้แรงงานมนุษย์อยู่บ้านเรายังไม่มีเทคโนโลยีที่ดีพอที่จะเอามาขุดมันนะครับ อันนี้เป็นข้อด้อยของเมืองไทยเลย ส่งมันออกอันดับหนึ่งผมต่อว่าต่อหน้ากล้องเลยของโลกด้วยซ้ำไปยังไม่มีอันนี้เลย แล้วก็อันดับที่สามก็คือกลุ่ม ผมเล่าถึงกลุ่มแรงงาน กลุ่มเทคโนโลยี อันที่ปัจจัยอีกหนึ่งก็คือกลุ่มสารเคมี พวกปุ๋ย พวกยากำจัดวัชพืช นี่เป็นสามกลุ่มหลักของต้นทุนในการผลิต แต่พอมาถึงลานรวบรวมเราก็จะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นการจัดการในลาน ค่าขนส่งรถบรรทุกขนาดใหญ่ ค่ารถตักค่าอะไรซึ่งอีกหน่อยเราก็เดินไปแล้วก็จะมีรูปภาพของกลุ่มให้เห็น มันก็จะมีแบ่งเป็นเป็นช่วงครับ ค่ารายจ่ายของเกษตรกรก็อยู่อยู่ประมาณสามกลุ่มนี้ครับ ต้นทุนในเรื่องการจัดการเรื่องค่าเครื่องจักรเครื่องกล ต้นทุนในการจัดการแรงงานมนุษย์ ต้นทุนจัดการเรื่องสารเคมีและปุ๋ยครับ
พอมาใช้อินทรีย์แล้วมันมีแนวโน้มว่าเราจะลดใช้เคมีได้บ้าง
อ่าถามว่าอินทรีย์จะลดใช้เคมีไหมมันต้องดูที่โจทย์ที่ว่าคุณต้องการยังไง จริงๆแล้วผมไม่ได้สนับสนุนอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ณวันนี้นะครับ ต้องบอกตรงๆเลยว่าอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังยังยังไม่สามารถตอบโจทย์โดยเฉพาะพันธุ์พืชที่ถูกผลิตขึ้นมาสมัยใหม่พันธุ์มันสมัยใหม่ ถ้าเรากลับไปใช้เป็นออร์แกนิกล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เขาอาจจะไม่ตอบโจทย์ให้ผลผลิตที่ดีพอ เพราะว่าด้วย concept ของการสร้างพันธุ์พืช ด้วย concept ของการสร้างปุ๋ยเคมีด้วย concept ของเกษตรกรที่ใช้อยู่ มันจะต้องเข้าใจเป็นมุมวิทยาศาสตร์จริงๆ วันหนึ่งเราอาจจะก้าวไปที่อินทรีย์ได้ถ้าดินเราพร้อมเหมือนป่าเปิดใหม่ๆ ซึ่งวันนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้อะไรเป็นเป็นสารที่เขาเรียกอินทรีย์แล้ว แต่ณวันนี้กลุ่มพวกผมยังต้องใช้อินทรีย์กับเคมีรวมกันครับ เพื่อที่จะรักษาคุณภาพผลผลิต หรือเพิ่มคุณภาพผลผลิตและเพิ่มปริมาณ อันนี้ก็ต้องตอบตรงๆว่าใช้ร่วมกันครับ ไม่ได้ใช้อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วที่บอกว่าจะเพิ่มเป้าหมายที่จะเพิ่มเป็น สิบสองถึงสิบห้า ตันในอนาคตเนี่ย อนาคตเนี่ยยาวแค่ไหนและอะไรจะปัจจัยอะไรที่จะสนับสนุนให้ไปสู่จุดนั้น
ปัจจัยที่จะสนับสนุนไปสู่มีอยู่สองอย่าง ปัจจัยแรกเลยคือคนเป็นโนว์ฮาวคนต้องรู้เรื่องธาตุอาหารพืชอย่างดีพันธุ์พืชอย่างดีก่อน ปัจจัยที่สองคือเทคโนโลยี เทคโนโลยีอย่าลืมว่าไม่ใช่เฉพาะความรู้นะครับเงินด้วย ถ้าไม่มีเงินทำอะไรยากมาก บ้านเราเกษตรกรอย่างพวกผมยังเข้าถึงแหล่งเงินที่ดอกเบี้ยต่ำน้อยโอกาสที่จะไปถึงกลุ่มผมอาจจะได้นิดหน่อย แต่หลาย ๆ กลุ่มก็เข้าไม่ถึงด้วยข้อจำกัดทางระเบียบการกู้ ข้อจำกัดแหล่งเงินทุนหลาย ๆ อย่าง ความที่พวกผมไม่ได้ฝึกให้มาเป็นนักบัญชี นี่ก็คือจุดด้อยอย่างหนึ่งของเกษตรกร พอเราไม่เป็นนักบัญชีเราไปขอยื่นกู้มันจะผ่านยาก ผมพูดถึงเทคโนโลยีทำไมพูดถึงเงินมันมาคู่กัน ยิ่งใหม่ cutting edge มาเลยเนี่ยก็ยิ่งแพง เพราะฉะนั้นพวกผมก็ต้องปรับให้มันใช้ให้ร่วมสมัยย้อนสมัยบ้าง เอาที่เหมาะสม คือจริง ๆ แล้วเกษตรกรต้องเป็นนักนักต่อรองนะครับ เป็นไม่ใช่ว่านั่งรอแบมือขอความช่วยเหลืออย่างเดียวเป็นนักต่อรองด้วย เราต้องเป็นนักเคมีในเรื่องการใช้ปุ๋ยใช้ยา เป็นนักชีวะในเรื่องการใช้พันธุ์พืช เป็นนักสังคมสงเคราะห์ในการที่จะดูแลกลุ่มเพื่อนพ้อง แล้วก็ครอบครัวตัวเอง เป็นนักฟิสิกส์ที่จะต้องมาคำนวณเรื่องการใช้น้ำใช้ปั๊มใช้ท่อใช้ปุ๋ยเอ้ยใช้ระบบ อันนี้คือคือที่ผมพูดมาเนี่ยมันคนหลายคนมานั่งรวมกัน เพราะฉะนั้นการไม่มีกลุ่มลำบากมาก มีกลุ่มก็อาจจะได้เปรียบคนนี้จริง ๆ แล้วเขาทำสัตว์เลี้ยงด้วย เขามีฟาร์มวัวฟาร์มควายเขาได้อะไร ปลูกมันอยู่แล้ว แต่ได้ประโยชน์จากภาคโรงงานที่เอามาผลิต จะเอาของที่เหลือจากโรงงานมาผลิต ราคาถูกกว่าท้องตลาดได้ประโยชน์ไหมครับนะคนนี้จากที่เคยสองตันห้าปีกายนี่ได้ห้าตันแล้วนะครับอ่า
ไร่หนึ่ง
ครับผม คนนี้เป็นคนที่ดูแลเครื่องจักรหลักทั้งหมดของกลุ่ม ก็คืออย่างวันนี้มีคนมาเช่าเอาเครื่องสมาชิกมาเอาเครื่องไปโรยขี้ไก่แกบเพื่อที่จะพัฒนาดินเขาก็จะดูแลทำบัญชี คนนี้เป็นที่ปรึกษา มีอะไรก็มาคุยกัน ถ้าไม่ ฟุบไปทั้งข้างคนละข้างก่อนก็คุยกันต่อ บางทีก็ได้ข้อตกลงบางทีส่วนใหญ่ท่านอาจารย์จะเสนอว่าไปตรงนี้ไหม เผื่อเขารู้ดีกว่าเราไปตรงนี้ไหมซึ่งจริง ๆ แล้วเกษตรกรผมอยากให้เป็นภาพการรวมกลุ่มเพราะคนเดียวเก่งทุกอย่างไม่ได้ครับ โดยเฉพาะเรื่องการจัดการเรื่องการเงินเรื่องบัญชี พวกผมอ่อนมากแม้กระทั่งตัวผมเอง ก็อยากจะให้ตรงนี้เป็นเป็นเป็นกลุ่มที่เข้าใจรูปแบบจริง ๆ เป็นเกษตรกรที่มองเห็นภาพอนาคต เราไม่ได้ต้องการแค่ปีหน้า แต่เราต้องการมองว่าลูกผม หลานผม จะต้องเป็นเกษตรกรแล้วก็ต้องอยู่ดีมีกินด้วย นั่นคือเป้าหมายจริง ๆ ครับ ตัดก่อน
นิด